ท่านมาทีไรมีปัญหาเลย ปัญหาเรื่อง พูดผีปีศาจเลย
เขาก็ตามสบายเลยกับเราหยิบมาเลย
การค้าติดต่ออะไรเงี้ยการพูดเจรจาเนี่ยมันต้องใช้ผมนี่ไม่ได้เลยเยอะมาก เมื่อวาน
นี่นายา
พ่อผมก็เป็นพ่อผมเสียเมื่อ
ตอนนั้นเป็นเบา
มาเสีย วันที่8 มกราคมวันเกิด พ่อเสีย แต่วันที่8นี่เกิดนอนห้องไม่ได้ ล็อกห้องล็อกห้องอะไรทุกอย่างที่บ้านเอ้ยตั้งแต่ โทรศัพท์ มาตั้งแต่วัน โทรศัพท์
หนูว่ามาเผื่อไอ้น้องแอม
วันที่9 พ่อเสียแต่
ถ้าเราอยู่ถ้าเราไปได้เราต้องเอาไปโรงพยาบาล
แต่นอนหลับไปเลยนะ หลับไปเลยหลับแล้วไม่ตื่นเทศไปต่างจังหวัดไปต่าง
ไป 75นะก็เลยนั่นก็คือสายบุญ
บอก พ่อพูดว่าพ่อ จะลำบาก ไปนู่นไปนี่ไม่มีใครลูกก็ทำงานแม่จะไปไหนก็ไปไม่ได้ไม่มีใครขับรถไม่เป็น พ่อก็รู้แต่ทำไมพ่อไม่หยุดสักที สูบบุหรี่จากมาหยุดสูบมาสูบ
ผู้หญิงคนที่อะไรชื่ออะไร นุชอะไรใส่ชุดสีม่วงเขาบอก เดี๋ยว เขาบอกคันสองต้องไปนอนที่นู่นที่นี่ของเขาก็คันหนึ่งเขายังไม่มา แล้วยังไม่รู้จะมาตอนไหนนะคะก็ขอสักห้องหนึ่งเถอะ ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วจะให้ขึ้นรถปิกอัพไปอีก หญิงสาวบอกผมจะเอาที่เนี่ยไม่เอาไม่ไปที่อื่น แล้วพอดีอาจารย์ท่านโทรมา อาจารย์ชมโทรมาก็เลยบอกว่าเนี่ยห้องยังไม่ออกมาดูยิบ
ตี 4พระก็ออกมานั่งสูบบุหรี่
พระมา ไม่ออกมันหนาว แย่งกันใหญ่คนเอาของ แย่งกันใหญ่ บวชเนี่ย วัดที่ไปเมื่อวานนี่ไงที่ ท่านจะบวชเณร5 พระอาจารย์บอก
ไม่เจอบัตรเลยนะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ย สายเข้าหูเข้าปากเข้าตาทั้งหมดแล้ว ตกลงอยู่ตรงไหนกันแน่
จำได้แล้วใช่ไหม ตกลงไม่ใช่หรอ นกใหญ่ ตกลงจะฝังไว้ตรงไหน ใจเขาผูกต้นค่ะ ใช่เปลี่ยนที่แล้วกัน
รถกำลัง
ช่วยทำให้เขา
โอ้จากเลย
ขอไปเอากระเป๋าให้หน่อยสิ เอา โอ้โหหนูมาเอาตอนตี 5กระเป๋า ไม่รู้จะเอา กินห้องไหนไง
โอ้หมากัดกันแม่หมามาเล่นกันอ่ะ
ไปเรียกพี่รถ
พี่
เอากระเป๋าขึ้นรถ
เปิดห้องไหนก็ได้ขอเข้าเลยจ้าพวกเราอ่ะ
อันนี้ 2,000 แล้ว
ไม่ต้องไป เยอะยังไม่ครบ เราไป ต้องกลับไปทางนี้อันนี้ที่นี่ตลาดช่องจอมช่องจอม อันนู้นเป็นอำเภอกาบเชิง จะเป็นทางข้าม
ไอ้เจ้าบอกว่าสวยไหมว่าลูกแดงเนี่ย
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชม พระอาทิตย์ยามเช้าของวันที่ 27 ตุลาคม มีความสวยงามมากเลยนะคะ อากาศที่นี่ก็เย็นสบาย อากาศต่างจังหวัดบริสุทธิ์กว่าที่กรุงเทพเยอะเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่นำโชคโฮมสเตย์กำลังรอคณะมารวมพลเพื่อออกเดินทางค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชม พระอาทิตย์ยามเช้าของวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะนำโชคโฮมสเตย์ที่เรามาพัก เป็นห้องพักที่ มีความสะดวกพอตัวค่ะ แล้วก็ตอนนี้ทางคณะกำลังรอคณะผู้ร่วมทางท่านอื่นๆนะคะ เพื่อที่จะตั้งขบวนออกเดินทางค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ถ้าหากท่านผู้ชมได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวหรือว่าทำบุญที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ สามารถมาพักได้ที่นำโชคโฮมสเตย์แห่งนี้ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ช่องจอมนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะท่านผู้ชม 086 868 5853 ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์นะคะ 088 0726 954 ค่ะ ห้องพักที่โฮมสเตย์รีสอร์ทสะดวกและเป็นกันเองมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องพักกันค่ะ ไปเลยค่ะ
ต่อ
ตีคู่จริงเหรอคะ
แซวก็เล่น
ปลามันลงไปว่ายอยู่ในกระเพาะหมด
ค่ะท่านผู้ชมด้านหลังนี้นะคะ เป็นภาพรวมของห้องพักที่โฮมสเตย์แห่งนี้ค่ะ
โอ้ข้าวผัดต่ออีก เจริญอาหาร
ไปนั่งโต๊ะนู้นลูกไหม
นั่งโต๊ะดิมานั่งทานตรงนี้ดิลูก
ทานให้มันดี
จะได้ เมื่อเช้ายังอยู่ข้างนี้
ก็ยกไปแล้วมันต้องเดินไปเดินมายก
ใช่ใช่ครับมันผมนึกว่าวงนี้อยู่คนละที่
แต่เพราะตรงนี้มีปลั๊กตรงนู้นไม่มี
อ๋อตรงนี้ มีความคิดเลยมีความคิดนะ ไปไหนก็รถบัส เยอะๆนะ เห็นไหมถ้าเล็กๆแต่รถตู้คันนึงสองคันเต็มที่
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2556 ค่ะ ก็หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะคะ เรามาพักกันที่นี่นะคะ รีสอร์ทนำโชคค่ะ เช้าวันนี้อากาศเย็นค่ะ แล้วก็มีหมอกนะคะ มีหมอกบริเวณนี้อากาศเย็น ตอนนี้เป็นบรรยากาศของคณะธรรมยาตราของเรามารวมตัวกันที่นี่นะคะ เมื่อคืนเรานอนกันที่นี่รีสอร์ทนำโชค ตอนนี้สถานการณ์ข้างหน้าเรานะคะ ก็คือ คณะธรรมยาตราของเรากำลังทยอยกันขนของขึ้นรถค่ะ แล้วก็บางท่านก็มีการพักผ่อนตามอัธยาศัย ทานปาท่องโก๋ กาแฟกันยามเช้าค่ะ ซึ่งบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีหมอกนะคะ อย่างที่เราเห็นกันนี้ อากาศตอนนี้โมงครึ่งนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าเห็นพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า อากาศเย็น มีหมอกค่ะ มีเสียงนกรำไรเล็กๆนะคะ ก็ และ ในลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวคณะธรรมยาตราของเรานะคะ จะไปทำบุญกันต่อที่ประเทศกัมพูชา วัดจุ๊บโกกีนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็จะมาดูเหตุการณ์หลังจากที่เมื่อวานเราเกิดรถคณะธรรมยาตราของเราคันที่1นะคะ ได้มีการตกหลุม แล้วก็ได้ใช้เชือกนะคะ ดึงขึ้นมาโดยมีทหารผู้กล้าหาญช่วยเรานะคะ ตอนนี้ ก็คนขับรถกำลังซ่อมบริเวณหน้ารถนะคะ เดี๋ยวเชิญดูด้านนี้นะคะ ก็จะมีการซ่อมบริเวณหน้ารถ ซึ่งเป็นแผลจากการใช้เชือกดึงขึ้นมาค่ะ ก็จะมีแผลบริเวณท้ายรถอีกจุดหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอีกแผลหนึ่งนะคะ ด้านหลังนะคะ ที่ตกหลุมเมื่อวานนี้ตรงบริเวณตีนเขาของ ปราสาทตาควายค่ะ ก็มีรอยกระเทาะนิดหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ คณะธรรมยาตราของเราพักกันที่นี่นะคะนำโชคโฮมสเตย์นะคะ
เราไปจ่ายตังค์เขาก่อน
โอ้เหรอโอ้ดีคิดไอเดียเลย
อร่อยค่ะ ทานข้าวต้มไหมคะ
ไม่เราถ้าเราแก่เรารู้ตัวเราแก่แล้วเรา
มีเหรียญแรกไหมคะ
ไม่มีเลยอยู่ไหน
อันนี้ยังมา
ก็รอ
แถมหมดเลยค่ะ